เคล็ดลับข้อที่ 16 ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นคนพูดคำนี้ไว้ ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณมีศักยภาพพอที่จะเป็นอัจฉริยะได้ คุณฉลาดกว่าที่ตัวเองเคยคิดไว้เยอะเลยทีเดียว คุณมีพลังสมองและความคิดสร้างสรรค์มหาศาล ซึ่งคุณไม่เคยดึงออกมาใช้เลยจวบจนปัจจุบัน สมองของคุณประกอบด้วยเซลล์กว่า 10,000 ล้านเซลล์ แต่ละเซลล์ยังเชื่อมต่อกับเซลล์อื่นๆ อีกกว่า 20,000 เซลล์ ภายใต้เครือข่ายที่ซับซ้อนของเซลล์ประสาทและใยประสาทที่แตกกิ่งก้านสาขาออกไปจำนวนมาก นั่นหมายความว่าการจับคู่และจัดหมวดหมู่ที่เป็นไปได้ของเซลล์สมองของคุณนั้นมากกว่าจำนวนโมเลกุลในจักรวาลเสียอีก ความสามารถในการพัฒนาแนวคิดที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จนั้นไร้ขีดจำกัด ในทำนองเดียวกัน ความสามารถที่จะประสบความสำเร็จของคุณก็ไร้ขีดจำกัดเช่นกัน ปัจจัยที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของคุณนั้นมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ได้แก่ 1. เป้าหมายที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้า 2. ปัญหาที่เร่งด่วน และ 3. คำถามที่ท้าทาย ยิ่งคุณจดจ่ออยู่กับการบรรลุเป้าหมายของคุณ การแก้ปัญหาของคุณ หรือการตอบคำถามยากๆเกี่ยวกับธุรกิจและชีวิตของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งฉลาดมากขึ้นเท่านั้น และสมองของคุณก็ยังจะยิ่งทำงานได้ดีขึ้นในอนาคตอีกด้วย สมองและความคิดสร้างสรรค์ก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ ยิ่งคุณใช้มันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งและฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น อันที่จริงแล้ว คุณสามารถเพิ่มความฉลาดและ IQ ของตัวเองได้ด้วยการบังคับตัวเอง ให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ตลอดทั้งวัน จงจำไว้ว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นคำที่พ้องความหมายกับคำว่าการปรับปรุง ทุกครั้งที่คุณคิดวิธีปรับปรุงบางสิ่งในงานของคุณได้ โดยคิดวิธีที่ใหม่กว่า ดีกว่า เร็วกว่า ประหยัดกว่า หรือง่ายกว่า เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์เดียวกัน นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังทำงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ขั้นสูงสุดแล้วล่ะครับ ดังนั้นที่คุณบริหารกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกาย คุณต้องบริหารสมองด้วยการออกกำลังสมองเช่นกัน ต่อไปนี้เป็นกิจกรรมที่จะช่วยให้คุณพัฒนาพลังสมองและปลดล็อกความเป็นอัจฉริยะในตัวคุณออกมา ให้นำกระดาษเปล่ามา1แผ่น ตรงส่วนหัวของกระดาษให้เขียนเป้าหมายที่สำคัญที่สุด หรือไม่ก็ปัญหาที่เร่งด่วนที่สุดของคุณลงไป โดยเขียนให้อยู่ในรูปประโยคคำถาม ตัวอย่างเช่น คุณอาจเขียนว่าทำยังไงเงินเดือนของฉันจึงจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าภายใน 24 เดือนถึง 36 เดือนนับจากนี้ไป จากนั้นจึงเขียนคำตอบที่แตกต่างกันให้ได้อย่างน้อย 20 ข้อ เลือกคำถาม เลือกคำตอบมา 1 ข้อ และลงมือทำทันที แล้วคุณจะรู้สึกทึ่งในผลลัพธ์ที่ออกมา แบบฝึกหัดท้ายคลิป เขียนปัญหาที่เร่งด่วนที่สุดหรือเป้าหมายที่เป็นสุดยอดความปรารถนาของคุณ จากนั้นให้จินตนาการว่าคุณแก้ปัญหาได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือบรรลุเป้าหมายนั้นอย่างงดงาม ทางออกของปัญหาหรือการบรรลุเป้าหมายนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร คุณสามารถลงมือทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ดังกล่าว จำไว้ว่าการลงมือทำคือหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่าง